สวัสดีครับ สดไปด้วยกันกลับมาอีกแล้ว วันนี้เราก็จะมารีวิวที่เคยรีวิวไว้นานมากแล้ววันนี้ก็อะไรที่เป็นของฟรีก็เอาไว้ก่อน ก็คือคนละครึ่งพลัสนั่นเองสำหรับผู้ที่เคยลงทะเบียนมาแล้วนะครับ อันนี้เพราะว่าไม่รู้จะไปเอาอันที่ไม่ลงทะเบียนจากไหนมารีวิวนะ ก็ขั้นแรกเลยให้เข้าที่แอปเป๋าตังก่อน ต้องอัปเดตให้เรียบร้อยนะครับแอปเป๋าตังเนี่ยนะครับ ถ้าใครเป็นเวอร์ชั่นเก่า ถ้าใครยังไม่เคยเข้าเนี่ยก็แนะนำว่าให้ไปอัปเดตก่อน ก็คือเข้าที่ App Store หรือ Play Store นะครับ ก็เข้าแอปเป๋าตังก็สแกนนิ้วอะไรกันให้เรียบร้อยนะ สแกนนิ้วหรือใส่รหัสอะไรก็ได้สำหรับคนที่ใส่รหัสก็ใส่รหัสไป เข้ามาในแอปเป๋าตังก็จะหน้าตาประมาณอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวดูนะ วันนี้จะช้าหรือเปล่าไม่รู้นะครับ เข้ามาปุ๊บ นี่ก็เข้ามาก็เจอคนละครึ่งพลัสเลย เริ่มอืดแล้ว ตอนเช้ายังเข้าเร็วอยู่เลยนะ เข้ามาแล้วเสร็จแล้วก็กดที่ลงทะเบียน สดไปพร้อมกันเลยนะครับว่าผมก็เพิ่งทำเหมือนกัน ยืนยันการลงทะเบียนโปรดอ่านเงื่อนไขโครงการเขาคงไม่ได้อ่านกันหรอกมั้งนะครับ ก็กดลงทะเบียนเลย คุณได้รับสิทธิ์คนละครึ่งพลัสแล้วจำนวน 2,000 บาท เริ่มใช้สิทธิ์ได้วันที่ 29 ตุลาคมนะครับ อันนี้สำหรับคนที่เคยลงทะเบียนแล้วนะครับ ตอบตกลง แค่เนี้ย <laughs> ได้แล้วเหรอสำหรับคนที่เคยลงทะเบียนทำแค่นี้เลยเหรอครับอ้าวทำไมเหมือนแอปมันค้างไป นิ่งสนิท แค่นี้แหละครับ ลงทะเบียนอ้าวกดก็คุณได้รับสิทธิ์แล้วจำนวน 2,000 บาท ไม่มีอะไรเลยเหรอ ไม่บอกอะไรเขาหน่อยเลยเหรอครับ ไม่บอกอะไรเขาหน่อยเลยเหรอ อ้าวก็มีเนี่ยครับ ก็มีเมสเสจเด้งมาเนาะเป๋าตังลงทะเบียนคนละครึ่งพลัสสำเร็จ คุณสามารถใช้สิทธิ์ผ่านแอปเป๋าตังได้ตั้งแต่วันที่ 29 ตุลา ง่ายๆอย่างนี้เลยครับสำหรับคนที่เคยลงทะเบียนแอปเป๋าตังเอาไว้แล้วเราเคยได้ใช้สิทธิ์กันมาแล้วนะครับ นี่ก็พร้อมแล้วคนละครึ่งพลัสบนแอปเป๋าตังลงทะเบียนได้ตั้งแต่ 20 ตุลา ตั้งแต่ 6 โมงเป็นต้นไป ก็ไม่มีอะไรครับ ก็แค่นี้ครับทำแค่นี้แหละก็คือเข้ามาถึงก็กดลงทะเบียนแล้วก็ได้สิทธิ์เลย ง่ายๆอย่างนี้เลย <laughs> ก็จบการรีวิวเท่านี้ครับ สดไปพร้อมกัน ก็ได้อย่างนี้แหละครับ เท่านี้เท่านั้นครับสำหรับคนละครึ่งพลัสไปลองลงทะเบียนกันดูนะครับ สวัสดีครับ